เมื่อวานผมซื้ออันนี้มานะครับ ใช่ไหม แต่ผมลืมอยู่บ้าน ก็เลยผมจะมาเล่นอันนี้ให้ดูนะครับ นี่สายชุด ด้ามจับ ไอชื่อดำด้วย นี่นี่นี่ ใครเนี่ย เนี่ยผมถอดให้ดู เออ ผมรวมรู้ว่าปะปนไหนปะ เยโรมาลองบะบะน้ำอาคมขึ้นไป เลย กันมาปะเปนี้ Ready set three two one go เชื่อเชื่อเชื่อ อะไรเล่นชูชูว่าชูว่าชูว่า อะไรว่าชูว่าใครอยากได้ก็สั่งซื้อที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลย หาวด่าบ๊ายบาย อ๋อ อ๋ออ๋อ ชูวับจูวับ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  สายสมิน่า ไหน เออ เลสุฟัน เอาว่าชอนชาวเม ไก่ชู แล้วผมก็ซื้อมันตั้งหมื่นหนึ่งครับ อืมซื้อหมื่นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมมาจะทำสนามเบเบดกันนะครับ ไป รอแป๊บไปเอากันไกล กรัน อ่าขอกันไกลหน่อย
เอาไว้ตัดหักแล้วมันหักแล้ว
เอา What do what do what what do